สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับผม RADAR News วันนี้ผมมานำเสนอข่าวสารทางการทหาร มันเป็นเรื่องราวของการชุมนุมของผู้ประท้วงรอบใหม่ ขับไล่ประธานาธิบดีเบลารุส เนื้อข่าวจะเป็นอย่างไรไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ ผู้ประท้วงอย่างน้อย หนึ่งแสน คน รวมตัวกันบนท้องถนนในกรุงมินเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ครับ มันเป็นหนึ่งในการชุมนุมต่อต้านประธานาธิบดีของเบลารุส ถือว่าเป็นครั้งที่ใหญ่ที่สุด หลังจากเขาอ้างคว้าชัยชนะในการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย แต่พวกฝ่ายต่อต้านกล่าวหาว่ามีการโกงกันอย่างมโหฬารครับ เกิดการประท้วงระลอกแล้วระลอกเล่าในเบลารุส นับตั้งแต่ศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีในวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งพวกผู้ชุมนุมบอกว่าชัยชนะที่แท้จริงควรตกเป็นของคู่แข่งจากพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งตั้งแต่นั้นทั้งโดนจำคุกและต้องหลบหนีออกนอกประเทศ โดยเวลานี้เธอพำนักอยู่ในลิทัวเนีย ลูคาเชนโก ซึ่งปกครองประเทศอดีตสหภาพโซเวียตแห่งนี้มานานกว่า ยี่สิบหก ปี ปฏิเสธว่าไม่ได้โกงเลือกตั้ง และบอกว่ามหาอำนาจต่างชาติอยู่เบื้องหลังการประท้วงในครั้งนี้ ผู้ประท้วงพากันเดินขบวนไปทั่วกรุงมิน มุ่งสู่เขตบริเวณแห่งหนึ่งในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา พร้อมตะโกนว่าเบลารุสจงเจริญ และแกมันหนูสกปรก คำพูดเหน็บแนมที่มักใช้ด่าทอลูคาเชนโกระหว่างชุมนุม แต่การเดินขบวนก็ต้องสะดุดลงครับ เมื่อตำรวจปราบจลาจลหลายร้อยนาย พร้อมโล่ป้องกัน ตั้งแถวปิดกั้นถนน ขณะที่สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นรายงานว่า นอกจากในกรุงมินแล้วที่เมืองเบสก็พบเห็นการประท้วงด้วยเช่นกัน แต่ก็ถูกตำรวจใช้ปืนฉีดน้ำเข้าสกัด และสลายการชุมนุมไปครับ ตำรวจเผยได้จับกุมผู้ประท้วงที่กรุงมินเพียงแห่งเดียวไปกว่า สี่ร้อย คน และสำนักงานข่าวรอยเตอร์รายงานโดยอ้างผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่าการเข้าควบคุมตัวยังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องจนถึงช่วงเย็นของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด ด้วยตำรวจจำนวนมากกระจายกำลังไปตามพื้นที่ต่างๆของเมืองหลวง และบางพื้นที่ถูกปิดกั้นด้วยแนวรั้วลวดหนาม ในนั้นรวมถึงจัตุรัสออกเทียบรัสกาย และจัตุรัสเอกราช ซึ่งปกติแล้วมักถูกใช้เป็นศูนย์กลางการชุมนุมต่อต้านรัฐบาล สำนักงานข่าวอินเตอร์แฟกของรัสเซียรายงานว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อเตือนผู้ประท้วงในพื้นที่ที่หนึ่ง ซึ่งเป็นย่านพักอาศัยของผู้นำเบลารุส และในเรื่องนี้ทางกระทรวงมหาดไทยยืนยันในเวลาต่อมาว่ามีการยิงปืนขึ้นฟ้าจริงครับแต่เพียงหนึ่งนัด สถานการณ์ความไม่สงบมีขึ้นในขณะที่ลูคาเชนโกซึ่งอยู่ในอำนาจมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เตรียมเดินทางไปยังรัสเซียในวันจันทร์นี้ เพื่อพูดคุยกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน รัสเซียประเทศเพื่อนบ้านและพันธมิตรเก่าแก่ได้ยกระดับการสนับสนุน ทั้งเสนอปรับโครงสร้างหนี้แก่เบลารุส และเสริมสภาพคล่องแก่ภาคธนาคาร นอกจากนี้มีรายงานว่าตำรวจปราบจลาจลของรัสเซียอาจพร้อมเข้ามาช่วยเหลือหากมีความจำเป็น เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมของรัสเซียบอกว่าจะส่งทหารพลร่มจากหน่วยรบบัตคอฟไปยังเบลารุสเพื่อฝึกซ้อมร่วม ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบสี่ กันยายนนี้ครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน อย่างไรก็ตามบนท้องถนนในกรุงมิน ฝ่ายตรงข้ามบางส่วนของประธานาธิบดีลูคาเชนโก แสดงความหวังว่าขณะมหึมาของการชุมนุมในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จะบ่อนทำลายผู้นำเบลารุส และทำให้เป็นเรื่องยากที่ปูตินจะให้การสนับสนุนอย่างเปิดเผย และนี่คือข่าวสารทางการทหารที่นำเสนอวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม RADAR News ช่องที่รวบรวมข่าวสารทางการทหาร อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ